คณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับการสื่อสารแห่งประเทศไทยเสนอปลอดภัยไว้ก่อน ระวังอย่ามองข้ามความปลอดภัย มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ รถโดยสารประจำทางต้องจอดให้ชิดขอบทางเท้าเพื่อป้องกันรถเล็กที่อาจเล็ดลอดมาชนผู้โดยสารขณะลงรถได้ อุบัติภัยป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทโปรดอย่ามองข้ามความปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจาก
การสื่อสารแห่งประเทศไทยเครือข่ายทั่วไทยโยงใยทั่วโลก
ใส่ยังไงก็ใส่สบายอยากจะใส่กันทุกคนเพราะคุณใส่คาสัน ถุงเท้าที่ทุกทุกคนใส่กันใส่คาสันหรือเปล่า
ดูสิดาวตกมาอธิษฐานกันเถอะ ให้เขาขอเราแต่งงานทีเถอะ
คุณอธิษฐานว่าอะไรนะ
ขอให้โลกสงบสุข
เอ๊ะ นั่นดาวตกดวงแล้ว
ไหนคะ
นี่ไง
แหวนมั่นเพชร สำหรับเรา สำหรับวันนี้ และตราบชั่วนิรันดร์
มั่นใจในรัก ของเรา มากมายด้วยความเข้าใจ
วันและคืน คอนเซปต์อัลบั้มสำหรับผู้ที่มีความรักพุทธชาโทนวนิกฟรอซี่ไบรวูดหอมซักฟอดฟรอซี่นะ
หัวใจที่เดียวดายก็คงไม่ต่างจากท้องฟ้าที่มืดมน
ที่ยังรอดวงตะวันขึ้นมาใหม่ ไม่ต่างสักเท่าไรกับตัวฉัน
การรอคอยของหัวใจให้คืนกลับมาฟ้ากับตะวันบทเพลงแทนความรักจากเธอนัทมีเรียเบเนเดตตี้วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศทั้งเทปและซีดีลาริเอะแม็กซี่แบบมีปีก
สิบสอง เพลงยอดนิยมติดอันดับทุกคลื่นวิทยุ สายชน
มองสายชน ช่างไหลริน เมื่อมองดูนก พกพิน
ยังรักกันอยู่ใช่ไหม
เรายังรักกันอยู่ใช่ไหม
และบทเพลงเพราะอีกมากมายจากหลายอัลบั้ม ฮอตโหวตสิบสอง วันนี้ทั้งเทปและซีดีทุกแผงผู้มากเชิญอิดอ่อน
อยู่ข้างกาย